5 ตำรับยาแก้โรคริดสีดวงทวารหนัก นี่คือตำรับยาใกล้ตัวนะครับที่สามารถนำมาแก้โรคริดสีดวงทวารหนักได้ ตำรับยาตำรับที่ 1 ก็คือหัวผักกาดขาวหรือหัวไชเท้าสด 1-2 หัวนั้นนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตัดหัวจุกออก แล้วก็ตำให้ละเอียด คั้นเอาน้ำ1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำผึ้งแท้1ช้อนโต๊ะแล้วก็กวนให้เข้ากันใช้รับประทานเวลาก่อนนอน ให้ผสมรับประทานทุกวันวันละ1ครั้งรับประทานยานี้เป็นเวลาเพียง3วันอาการของโรคริดสีดวงชนิดที่มีเลือดออกและดากออก ก็จะหายไปเป็นปลิดทิ้งทันทีถ้าเป็นมานานให้ผสมยานี้รับประทานวันละ1ครั้งติดต่อกันประมาณ15วัน สรรพคุณของตำรับที่1นี้นะครับหัวผักกาดขาวหัวไชเท้านี้ จะช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารหนัก ชนิดเลือดออกและดากออกหายขาดชะงัดนักแล ตำรับที่2ก็คือดอกคำฝอย ดอกคำฝอย1ขิง1ดีปลี1สะค้าน1ผลมะตูมแห้ง1รากอังกาบเหลือง ตัวอย่างทั้ง6อย่างนี้ครับ6อย่างนะครับสูตรนี้ดอกคำฝอย1ขิง1ดีปลี1สะค้าน1ผลมะตูมแห้ง1แล้วก็รากอังกาบเหลืองอีก1ตัวยาทั้ง6อย่างนี้เอาอย่างละเท่าๆกัน นำมาใส่หม้อดินต้มกับน้ำพอสมควร ใช้รับประทาน ใช้น้ำยารับประทานครั้งละ1ถ้วยชาวันละ2ครั้งในเวลาเช้าเย็น ซึ่งจะมีสรรพคุณ แก้โรคริดสีดวงในลำไส้ได้ผลดีอย่าง ชะงักนักแล ตำรับที่3ก็คือ เปลือกกล้วยน้ำว้านะครับโดยการใช้เปลือกกล้วยน้ำว้า3กำมือเกลือทะเลหรือเกลือแกง1กำมือ ซึ่งตัวยาทั้ง2อย่างนี้นำใส่หม้อดินใส่น้ำพอท่วมยาต้มเคี่ยวประมาณ30นาที ใช้น้ำยารับประทานครั้งละ1ถ้วยชาจีน ก่อนอาหารเช้าเย็น สรรพคุณจะช่วยแก้โรคริดสีดวงลำไส้ที่มีอาการปวดท้องเป็นประจำได้ผลดีอย่างชะงัดนักแล มาถึงตำรับยาแก้โรคริดสีดวงทวารหนักตำรับที่4ก็จะมียาดำ1มหาหิง1การบูร1ลูกกระวาน1ลูกจัน1ครับใช้ตัวยา5อย่างนะครับทวนอีกครั้ง ยาดำ1มหาหิง1การบูร1ลูกกระวาน1ลูกจัน1ตัวยาทั้ง5อย่างนี้นะครับนำมาบดเป็นผงผสมกับน้ำมะกรูดหรือน้ำผึ้งแท้ก็ได้ปั้นเป็นลูกกลอนขนาดเท่าเมล็ดข้าวโพด ใช้รับประทานครั้งละ 1-2 เม็ดทุกวัน แล้วก็มาถึง ตำรับ ที่5ตำรับสุดท้ายของตำรับยาแก้โรคริดสีดวงทวารหนัก นั่นก็คือ ลูกมะเกลือ ก็จะมีนะครับส่วนผสมก็จะมีลูกมะเกลือคั้นเอาน้ำ1น้ำมันยาง1ต้นบอระเพ็ดคั้นเอาน้ำอีก1น้ำผึ้งแท้1ครับตัวยาจะมี4อย่างนะครับทวนอีกครั้ง ลูกมะเกลือน้ำมันยางต้นบอระเพ็ดแล้วก็น้ำผึ้งแท้อย่างละ1ตัวยาทั้ง4อย่างนี้เอาอย่างละ1ถ้วยกาแฟ นำมาผสมกัน ใช้น้ำยารับประทานครั้งละ1ถ้วยช้อนชาวันละ2ครั้ง ก่อนอาหารเช้าและก่อนนอนประมาณ15วัน สรรพคุณก็ช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารหนักทุกชนิด และโรคริดสีดวงจมูก หายชะงัดนักแหล่ ขอบคุณที่มาของข้อมูลจาก หมอนันจารุนันท์โพเงินจาก สมุนไพรในบ้าน